เปิดภาพคุณแม่เพิร์ธนักแสดงสาวดาวรุ่ง ต้องบอกเลยว่าใครหลายๆคนคงจะรู้จักเจ้าตัวเป็นอย่างดีสำหรับเพิร์ธวิรินศรา ตั้งกิจสุวานิชนักแสดงสังกัด The One Enterprise เป็นคนกรุงเทพมหานครจบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 5 ที่โรงเรียนอัสสัมชัญคอนแวนต์และจบระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ที่โรงเรียนอัสสัมชัญศึกษาปัจจุบันกำลังศึกษาระดับปริญญาตรีที่วิทยาลัยนวัตกรรมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สาขาการจัดการมรดกวัฒนธรรมและอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ แล้วเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากการได้เล่นซีรีส์วายเรื่อง เพราะรักใช่หรือเปล่า รับบทซอนน้องสาวของซน ต่อมาได้แสดงซิทคอมเรื่องสามหนุ่มสามมุมคูณสองรับบทเป็นนิ้ง จากนั้นได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงสังกัดช่องวัน และได้ขึ้นแท่นเป็นนางเอกเต็มตัวในละครเรื่องเจ้าสาวยืนหนึ่ง นอกจากนี้ยังเป็นนางเอก MV เพลงอีกมากมาย รวมถึงถ่ายแบบและโฆษณา นอกจากสาวเพิร์ธจะเป็นที่พูดถึงมากแล้ว คุณแม่ของเจ้าตัวก็ยังเป็นที่พูดถึงมากด้วย เพราะจะเห็นว่าคุณแม่มักจะตามดูแลลูกทุกอย่างเลย และเป็นคุณแม่ที่เข้าใจลูกมาก และที่สำคัญคุณแม่ยังสวยและดูเด็กมาก ถ้าไม่บอกว่าเป็นแม่ก็คงคิดว่าเป็นพี่สาวจ้า